ไม่สน ลุงพล เข้ามอบตัว ผบ.ตร.สั่งชุดสืบสวน เจอตัวที่ไหนจับทันที เมื่อเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีที่สภ.เมืองสมุทรสาคร นายษิทราเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มมาทำธุระเรื่องคดีในความรับผิดชอบ โดยทนายตั้มกล่าวเพียงว่าวันนี้ตนมาติดต่อเรื่องคดีให้ลูกความ ซึ่งในส่วนของคดีลุงพลนั้นตนขอแถลงต่อสื่อมวลชนพร้อมกันในเวลา สิบนาฬิกาของวันนี้โดยนายษิทรากล่าวต่อว่าในส่วนตัวแล้วไม่มีอะไรต้องหนักใจในหลักฐานที่ตำรวจแจ้งว่าพบในที่เกิดเหตุ ด้านนายชัยพลก็เช่นเดียวกันไม่ได้หนักใจอะไร และหลังจากนี้จะเดินทางไปที่มุกดาหาร เพื่อไปจัดการเรื่องคดีของนายชัยพลตามที่ได้รับเป็นทนายความ โดยในเวลา สิบนาฬิกาทนายตั้มจะพาลุงพลไปมอบตัวกับพลตำรวจเอกสุวัสด์แจ้งยอดสุข ผบ.ตร.ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยล่าสุดผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อเวลา สิบนาฬิกาสิบนาทีพลตำรวจเอกสุวัสด์แจ้งยอดสุข ผบ.ตร.ไม่รับการมอบตัวของลุงพล โดยให้ชุดสืบสวนกำลังตามอยู่ เจอที่ไหนให้จับที่นั่น โดยคาดว่าน่าจะโดนจับกุมก่อนถึงการมอบตัวที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ